จะกิน
โอ้โหปลาเยอะ
ไม่ถ่ายวิดีโอเหรอ
<laughs> ถ่ายวิดีโอด้วย โอ้โหดูปลาดิ คนดูปลาครับ นนมาให้อาหารปลาวันนี้วันพระ วันพระใช่ไหม
แม่ให้ตังค์อีก
ใช่ครับ
ซื้อมันกิน
น้องนนท์ให้จนหมดถุงแล้ว โอ้ยช่างมันไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมันมันติดย่าจับนะมันติดมันติดมันสกปรกแล้ว เดินไปดูซิมีอะไรบ้าง
อะไรเหรอ
นนท์อยากโยนปะ
อยาก
อยากอะเราไปเดินยืนตรงนู้นที่ว่านนท์จะโยนโดนปะ
นี่เหรอแต่ว่า
ไปสิ
น้องไม่ยืน
ว่าข้างบนมีอะไรบ้างท่าน้ำวัดบางพูน
แต่น้องไม่ยืนนั่งเดินตรงนั้นหรอกแหละ
ไม่กล้าโยนตรงใกล้เหรอ นอนทิ้งขยะก่อนสิลูก
ไป
อันนี้แหละนู่นน่ะตรงนู้น ทิ้งขยะก่อนเลย อ่าอ่าไม่กล้าเหรอเดี๋ยวพาเดิน ตรงถุงไหน ขยะอยู่ไหนใช่ถุงนี้ป่ะยาย ใส่เลยลูกใส่ได้ใส่ได้ อย่าใกล้หมา
แม่คะ
<laughs> ถอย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 
คะคะ เขาไปลง
<laughs> นอนนั่ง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 กับตรงนี้ไหมน่ารักดี เออสวย ทำแบบนี้น่ารักดี มีตุ๊กตาน่ารักเยอะแยะเลย
แม่คะขอโยน
น้องนนท์อยากโยนเหรอน้องนนท์จะโยนไหม
ใช่ โยน
โยนได้ปะ
เอาไม่ได้น้องเอาใหม่ใช่
เอาใหม่คืออะไร
โยนเหรียญใหม่
โยนเหรียญใหม่ อ่ะแม่จะให้นนท์โยนดูซิว่านนท์จะโยนโดนปะ อ่าใบหนึ่งเหรียญ เออกิ้งเลยกิ้งเลย อ่ะดูแม่ดูแม่กันแม่จะโยนโดนปะ นอนนั่งเฉยๆแม่กลัวนนตก อ่า ซิจะเข้าวันไหนวะ ว้าวไม่เข้าเหมือนกันครับ
ขอไอ้ขอใหม่ขอใหม่
<laughs> พอละอันสุดท้ายเดี๋ยวหาอีกก่อน
ขอขออันสุดท้ายขอสองเหรียญ
อันเดียวเอ้าเหรียญเดียวเดี๋ยวมันก็จะกระจายสิลูก อ่ะโยนสิ ไม่โดนอีกแล้ว
แม่ขอนั่งก่อนนะ
อ่ะนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนมิกกี้เมาส์นั่งพักกับมิกกี้เมาส์ ถามมิกกี้เมาส์ดินั่งอยู่ตรงนี้นานยัง อ่ะถามมินนี่เมาส์ด้วยว่านั่งอยู่ตรงนี้นานยัง
นั่งอยู่ตรงนี้นานยัง ยังไม่นานเลยก็ดูสิ มีน้ำแอปเปิ้ลด้วยคืออะไร
<laughs> ใช่ว่ากินอะไร
น้ำแอปเปิ้ล
เลย ไลท์มิกกี้เมาส์มันกินอะไรเอออย่าทำมัน
มันไม่
มันน่ารักนะ
มันไม่ได้กินอ่ะมันมันแค่
ก็ใช่มันมันมันไม่ได้กิน
มันมองมินนี่เมาส์มันอยากจะกินน้ำนั่นอ่ะ
ใช่ อ๋อมองหาเพื่อนใช่ไหม
ใช่แล้วมันทำมือเนี่ย
ทำแบบไหน อ๋อเลตาด้วย
อยากจะกินเลย
<laughs> อยากจะกิน
อยากนั่งกับสาว
ไหนอยากนั่งกับสาว
เอาแม่มือเนี่ย
มือก็อยู่ข้างหลังนนท์เนี่ย
เฮ้ย เออกอดแน่นอนเลย
อือหือ ไปสักใกล้สาวเชียว ชอบปะนนท์
จบ
มาให้อาหารปลาครับ มาวัดทุกครั้งนนท์ก็จะมาให้อาหารปลาตลอดเลย ไม่มาไม่ได้เลยใช่ไหมนนท์ ไม่มาได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ชอบเหรอ
เวลา ชอบอาหารปลา อะไรเนี่ยเท้าเหรอ
เท้าของเขา
ทานเท้าได้สวยนะเนี่ยน้องอยากกินน้ำแอปเปิ้ลจังเลยอ่ะ
เอ้ย
ถ้า ถ้าถ้าถ้าน้องนั่งเสร็จด้วยอะไรแม่ไปตรงยายตรงนั้นนะ ไปตรงยายตรงนั้นนะแม่
ไปตรงยายไหนลูก
ไป
ไปซื้อของเหรอ
น้ำ ใช่
โอ้อยากไปซื้อของ
น้องอยากได้น้ำแอปเปิ้ล
เออ มีน้ำแอปเปิ้ลเหรอตรงยายตรงนั้นอะมีแต่เป๊ปซี่ไม่ใช่เหรอ
ไปซื้อกันเลย
นี่ไปจุ๊บเขาอีก <laughs> ไปไหน
ไม่อยากไปซื้อของอ่ะ
จะไปซื้อของ
แม่เขาไม่อยากกินขนมนะ
อืมอยากไหมล่ะไปเดินไปลูกกลัวหมาเหรอไป
ใช่
ตัวเล็กเลยโอ้ขอโทษบางกล้อง <laughs> เดินไปครับ
แต่เขาก็หาว่าแม่จะไป
นนท์อยากได้อะไร นนท์จะซื้ออะไร นนท์จะเอาอะไร
วันนี้เขาเปลี่ยนตู้แล้วอ่ะแม่
เปลี่ยนตู้เหรอใช่เหรอ
ดูสิ
ไม่ได้เปลี่ยนอ่ะนนท์จะเอาน้ำอะไรลูก
เปลี่ยนตู้
เหรอ โอ้ยจำได้เนี่ยหนูยังจำไม่ได้เลย
เดี๋ยวลองขอตรงนี้หน่อย
โอ้ยายเปลี่ยนตู้ด้วยเอาไปจ่ายตังค์ยายสิจะเดินมาทางนี้ทำไมอ่ะ อันนี้มาเอาตังค์ไปให้ยายเหรียญสิบเร็ว อ๋อตู้เก่าเสีย <laughs> ครับ ไป <laughs> อย่าไปใกล้หมา เสียว อะเชยเลยหมา
อะไรมันฉุนอะไรล่ะ
มันฉุนน้องนนท์หรือเปล่า ฮะ นนท์ฉุนนนท์อ่ะ อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งเดิน ค่อยๆเดิน ทำไมอ่ะ
ชอบนี่นะ
ชอบมินนี่เมาส์
ใช่
นี่ชนชนน้ำกันดิ เอออยากกินน้ำเหมือนเขา
เอ้ย
เอาเอาจะเข้าทางไหนอ่ะ เอองงทางเข้าแล้ว <laughs> เราได้มาถ่ายรูปกับซูเปอร์แมนเหรอ เฮ้ยอย่าไปเคาะมันดิ เดี๋ยวป้าขายน้ำมาด่าเลย ให้มันกินเหรอ
ไม่ใช่นะคือแค่แบบว่า
อ๋อชนชน
แบบว่า
ชนชนกำปั้นกัน
เฮ้ย
ว่าไงเพื่อน
แบบว่า
ว่าไงเพื่อนอะมันดิ
ถ่ายสองอันสิแม่
ถ่ายสองอันคือ
ถ่ายถ่ายรูปอันน่ะถ่ายรูปสองอันน่ะ อันนี้น้องจะให้น้ำอันนี้กับมัน
โอเค บอกมันด้วยว่าให้เปล่า
ถ่าย ให้นะ
กินเลยเพื่อนเลย
กินเลยเพื่อน
อือหือแล้วเพื่อนจะได้กินไหมเนี่ย เอาแล้วให้ตัวนี้ด้วย
กินเลยเพื่อน
<laughs> ตัวนั้นสีสวย เราขี่ม้าสีสวยตรงนั้นไหมม้าม้าหรือว่าหมากันแน่
เดี๋ยวนะ
ตัวนี้มันม้าหรือหมา
ชนอะไรถ่ายรูปชน
โอ้โห เพื่อนกันใช่ไหม ขมแมวพุงหน่อยเพื่อนซูเปอร์แมนบอก ซูเปอร์แมนบอกให้เพื่อนขมแมวพุงหน่อย <laughs>
โอ้ยดี
ถ่ายแล้วครับ โอเคครับ เนี่ยถ่ายกับเพื่อนคนนี้ด้วยเหรอ บอกเพื่อนก่อนว่าเราจะกลับบ้านแล้ว
เราจะกลับบ้านแล้วนะคุณ ถ่ายรูปเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูไหน กับดูคันรูป
ไม่ถ่ายวิดีโออยู่แป๊บอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน จะกลับบ้านแล้วครับ
บ๊ายบา ย
จะกลับบ้านแล้วครับ
เดี๋ยวกลับมา
นี่บ๊ายบายที่กล้องด้วยครับบ๊ายบายครับ จะกลับบ้านแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องน้องนนท์ด้วยนะครับ